ไอ้ข้าวรถซาเล้งมา
มันห่างแล้วล่ะแก่นั่นก็บ่ถึกแล้ว แก่นั่นก็บ่มีแล้วมีแต่แก่นี่แล้ว อีกบ่โดนก็เบิดดอก
ว่าได้ว่า ลูกค้าแรกดอก
เราแบกบ่ไหวแล้วป่าละยี่สิบกิโลพุ่นเนาะ
ไอ้ว่าไม่ตื่นเลยล่ะ ข้าวเพื่ออะไร
<laughs> กำลังหมานป่าเพิ่นบ่อยากเมื่อ ส่วนทั้งนั้นมันมิดแล้วนะครับก็จะว่าจังน้อยมันก็เลิกแล้วเนี่ย แม่นป่านยัง
อะไรอะไรอยู่นะ อะไรว่าเพียงอยู่นะ ได้ไหม แต่ไม่รู้ล่ะ
อือ
ตัวซ่อนเยอะ
เต้นโดงเดงโดงเดงอยู่แก่นั่นแหละพี่น้อง อันยะอีกบ่อันยะอีกบ่ โอ้ยหนักแท้หนักแท้ดอกนี้พูน่ะอากยากอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปาดโต อุ้ย
ก็อะไรต้องมาอยากรู้หนังเลย แล้วอยู่
<laughs> รอผู้เฒ่าอยู่ผู้เฒ่าบ่อยากเมื่อเลยบาดเนี่ย
ก็พอขา
สองสามบาทกิโลบาทละกิโลก็มีพี่น้อง เป็นปลาขาวปลาสอยเนาะ
มาได้
ปลาซิวน้ำปนปนกันไป ถุงเพิ่นก็ใส่ยากยาก
เดินเอาล่ะ แล้วก็ได้เยอะเขาอยู่ แล้วมันชอบเป็นที่ดอกว่า
คุณนาขาทั้งนั้นเบิดแล้วทางนั้นบ่มีแล้ว
ก็เห็น
ช่วงป่าลงพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาว
เลิกไป เลิกใจไม่ได้รับตันแล้ว
หนาบล็อกน้ำล้น น้ำบ่เลิกครับ คุณน่ะเอ้ยบางบานนี่อีกแล้วโอ้ยตันซ่อนครับคุณน่ะ ปาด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  <laughs> แม่ตู่แล้วเราบ่อยากเมื่อเลย เดี๋ยวเอาฮอตไฟมาไต่ยกคุณนะเมื่อนี้นะอยู่ผู้เดียวนะ
เนี่ยข้าไปแล้ว มันไม่ยกแล้ว ข้าไม่เคยสาวแล้วก็ต้องตาแล้ว สร้างนั้นก็ที่หลัง เราปลาไว้ได้หลายคนจริงๆแล้วล่ะ
แม่นครับ
ตาป้า กองวัววัวจะกับตาเดี๋ยว
ยกยกยก
ไม่แท้
ไม่ มาไว้ดอกแม่ตู้มันได้ไปก่อน ถือสุบาทแท้ว่ามีพลาดพูนะอุ้ยวันนั้นยังว่าว่ามันไวอยู่
จะรู้
<laughs> โอ้ตอนซ่อนนำ
ก็ยากก็มาดู
หมานก็มูแล้วเมื่อนี่
ว่า
ตึกป่าชั่วโมงเดียวนึงได้เป็นสิบโลพูนะ
ไปพอแล้วมา หน้าพ่อที่ละ น้ำมันตก ในเรามันคงเนี่ย เขาก็ไปเล่นว่า เออ มาทำใจ เป็นหุ่น
ย่ำมันมันนี่คำใบ้เป็นหยังเต
เออ ไปกันได้กับอะไรไปนั่งเหยียบขาอยู่ นี่ดอกเมื่อดอกไม่กุ้นยกกระเพาะกับ
จูแล้วว่าเบิดมือกับบ่ได้ซั่นครับ เพิ่งมาพ่อหมองนี่แล้วยกเอายกเอา
เขาเมื่อแล้ว สองคนมันแก่ แก่ ว่า
เอาเลยเอาเลย
ถ้ามาว่านั่งยกไปหาทุกคน
บ่ต้องโจโดนโจเร็วบ่เร็วก็ได้ซ้ำเก่าพุ่นน่ะป้าดพี่น้อง จะเป็นไหนซ่อนครับแค่ เบิ่งเบิ่งมันจะอวยไม่เบิ่งบัดนี้พุ่นน่ะ อื้อมีแต่แนวเดียว สิว่าจังไดล่ะบาดนี้
ไปไหนก็ ว่า
ให้ได้คว้าไหว
นะ ลงป่าลงเลยเนาะล่ะ มันไม่คิดเรือนะ ป่าลงมันไม่คิดเรือ มันละหน่อยนะ เออเออ
ครับตรงเอาจังสี่กันเลย วางสะดุ้งลงสองขาเอียงทั้งหน้าไปใส่น้ำตก นาทีหนึ่งยกนาทีหนึ่งยกเลย